ทำอะไรอยู่อ่ะทำไมเปิดประตูช้าจัง
พอดีผมเพลียๆก็เลยเผลอหลับไป ทำไมวันนี้คุณกลับเร็วจังเลยอ่ะ ไหนบอกมีประชุมช่วงเย็นไง
พอดีฉันรู้สึกไม่ค่อยสบายอ่ะก็เลยขอกลับก่อน
เออวันนี้ช่วงนี้ลมมันแรงอ่ะ สงสัยฝนกำลังจะมา โอ้ย
เป็นอะไรอะคุณ
ผมปวดท้องอ่ะ สงสัยโรคกระเพาะจะกำเริบ คุณช่วยลงไปหยิบยาให้ผมหน่อยได้ไหม
อ้าวเหรอ งั้นเดี๋ยวคุณนั่งพักก่อนนะ เดี๋ยวฉันลงไปหยิบยาให้
โอ้ เปรี้ยว อยู่ไหนอะออกมาเร็ว เดี๋ยวเมียพี่ขึ้นมาเดี๋ยวจะยุ่งกันใหญ่ เปรี้ยวออกมาเร็ว
เป็นอะไรเนี่ยทำไมเห็นหน้าฉันตกใจขนาดนั้นด้วย
เอา เปล่าจ้าไม่มีอะไร
แล้วเมื่อกี้คุยกับใคร
เปล่านี่ผมก็ พูดไปเรื่อยเปื่อยนะ
แล้วไป อย่าให้ฉันรู้นะคุณซ่อนใครไว้เนี่ยเดี๋ยวฉันเอาคุณตายแน่ แล้วนี่หายปวดท้องแล้วเหรอ
อ๋อ มันค่อยยังชั่วขึ้นแล้วนะจ้า
ดีละพอดียาหมดอ่ะ โอ๊ยใครมาอีกเนี่ยคุณช่วยลงไปดูหน่อยสิฉันเดินส้นกำลังจะปวดขาหมดแล้วเนี่ย เอาเร็วสิยืนนิ่งอยู่ได้ไป
จ้าจ้า แม่งเอ้ย ไปหลบอยู่ที่ไหนวะ
เอ้า นี่มึงเองเหรอเนี่ย
กูโทรหามึงหลายสายแต่มึงไม่รับวะ
พอดีกูลืมโทรศัพท์ไว้ในรถอะ
แล้วเมียมึงอยู่ปะเนี่ย
อยู่ข้างบนมีอะไรวะ
มึงรู้เรื่องยัง
เรื่องอะไรวะ
ก็ไอ้เปรี้ยวเด็กมึงอะมึงรู้เรื่องยัง
มึงไม่ต้องพูดมากมีอะไรก็รีบบอกมา
มันตายมา3 วันแล้ว
ตลกละ มันจะเป็นแบบนั้นไปได้ยังไงเมื่อกี้ยังอยู่กับกูข้างบนอยู่เลย
ฮะ อะไรนะ
มึงเนี่ยเอาอะไรมาพูดเพ้อเจ้อก็ไม่รู้ไปไปมึงกลับไปได้แล้วกูมีเรื่องต้องรีบจัดการ
ไม่เชื่อมึงดูนี่
นี่เธอเป็นใครอ่ะมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
ฉัน มา กับ พี่แม็ก ค่ะ
แล้วเธอเป็นอะไรกับสามีฉัน
ฉัน เป็น เมีย พี่แม็ก
ไอ้แม็ก มึงแน่ใจเหรอว่ามึงจะเข้าไปข้างในอ่ะ แล้วมึงจะให้กูปล่อยน้ำหวานไปกับผีเหรอ เอ็นกูรออยู่ตรงนี้นะ
ไม่ได้ มึงต้องเข้าไปช่วยกู
มาแล้วเหรอคุณ มานี่เลย ฉันกับคุณต้องมีเรื่องต้องคุยกันยาว แล้วนี่เอาเพื่อนมาด้วยเหรอ คิดว่าจะรอดเหรอ
มันนี่
อะไรอีก จะมามุกไหนอีก นี่คุณกล้ามากนะ ที่เอาผู้หญิงคนอื่นน่ะมานอนที่บ้าน
พูดหน่อย น้ำหวาน หญิงคนนี้เป็นผี
อะไร พูดให้มันดังๆหน่อยไม่ได้ยิน
หญิง คน นี้เป็น
เป็นอะไร
เป็นผี ไปอยู่ด้วยกันนะคะผัวขา